บางคนอาจจะเคยเห็นนะคะ รูปที่ดาราบางท่านหรือว่าเซเลบบางคนเติมแล้วล้นเกินไปนะคะ มีชื่อเรียกว่า Facial Overfill Syndrome นะคะ หรือว่าการเติม filler หรือสารเติมเต็มเยอะเกินไปจนดูไม่ธรรมชาตินะคะ ค่ะสำหรับการฉีด filler นะคะ ให้เป๊ะแต่ไม่โป๊ะเนาะก็จะมีหลักการง่ายๆนะคะ ก็คือ 3P เนาะอันดับ 1 ก็คือ Patient หรือว่าตัวคนไข้เองนะคะ เพราะว่าแต่ละคนก็จะมีปัญหาผิวแล้วก็ปัญหาที่โครงสร้างหน้าไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องมาดูอย่างเช่นถ้าคนไข้ที่ผิวบางเนี่ยแนะนำว่าไม่ควรจะเติม filler เยอะเกินไปหรือเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่เนื้อแข็งเกินไปนะคะ อาจจะทำให้ดูไม่ธรรมชาติดูเป็นก้อนได้ค่ะค่ะสำหรับ P ที่ 2 นะคะก็คือ Product นะคะ ตอนนี้เนี่ยในท้องตลาดของเราจะมีผลิตภัณฑ์ filler หลายยี่ห้อเลย ซึ่งแต่ละยี่ห้อแต่ละรุ่นก็จะมีโครงสร้างของเนื้อเจลที่ไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราควรจะเลือกใช้ตัว filler เนี่ยให้เหมาะสมนะคะ กับปัญหาของคนไข้ความลึกแล้วก็ลักษณะผิวของคนไข้ด้วยค่ะ ตัวอย่างเช่น filler ที่เนื้อแข็งก็ไม่ควรที่จะเอามาเติมบริเวณชั้นตื้นเนาะอย่างที่บอกคืออาจจะเป็นก้อนได้นะคะค่ะสำหรับ P สุดท้ายนะคะก็คือ Procedure นะคะ หรือว่าขั้นตอนการทำหัตถการนะคะ อันนี้ก็ต้องขึ้นกับความรู้ความเข้าใจทางด้าน anatomy นะคะของคุณหมอแล้วก็ต้องทราบถึงโปรโตคอลที่แต่ละ Product เนี่ยเขาก็จะมีออกมานะว่าตัวยาของเขาควรจะฉีดแบบไหนถึงจะออกมาสวย แล้วก็เกิดผลข้างเคียงน้อยที่สุดนะคะค่ะสรุปแล้วนะคะสำหรับการฉีด filler เนี่ยไม่มีตัวเลขตายตัวนะคะ ว่าแต่ละคนแต่ละเคสจะใช้จำนวนเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับปัญหาที่โครงสร้างของแต่ละคนเนาะแล้วก็ที่สำคัญก็คือ beauty standard ที่แตกต่างกันไปนะคะเพราะฉะนั้นก็สามารถเข้ามาให้หมอประเมินหน้าก่อนได้นะคะ จะได้เลือกการรักษาที่เหมาะสมออกมาสวยไม่โป๊ะค่ะ